ผู้ประกอบการเล็กๆเนี่ยที่จะเติบโตได้ต้องมียักษ์ที่มาช่วย
สวทช.ทำให้เรามองเห็นช่องทางว่าเราจะเดินทิศทางไหนยังไง
เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช โดยศูนย์บริหารจัดการเทคโนโลยี และศูนย์พัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจเทคโนโลยี จัดกิจกรรม Pitching and Meet Investor ภายใต้โครงการสร้างผู้ประกอบการใหม่ด้วยนวัตกรรม ประจำปี 2566 หรือ TechBiz Starter 2023 เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้นวัตกร หรือผู้ประกอบการหน้าใหม่ ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการบ่มเพาะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมนำเสนอแผนธุรกิจต่อหน้าคณะกรรมการ ที่ล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจและการลงทุน จากบริษัทชั้นนำต่างๆ ซึ่งจะคัดเลือกและมอบรางวัลให้กับผลงานที่มีความน่าสนใจและน่าลงทุน
เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะที่สวทชเนี่ยดำเนินโครงการนี้ก็มีความมุ่งหวังที่จะสร้างผู้ประกอบการใหม่ๆ ปีนี้เนี่ยเราทำภายใต้โครงการ BCG Startup ดังนั้นผู้ประกอบการที่อยู่ในโครงการทั้งหมดเป็นผู้ประกอบการ Startup ที่ทำธุรกิจภายใต้คอนเซปต์คือ BCG Bio Circular Green ของประเทศนะคะ
กิจกรรม pitching ในครั้งนี้มีนักวิจัย นักพัฒนา และผู้ประกอบการรวม 23 ทีม ขึ้นเวทีนำเสนอแผนธุรกิจและผลงานผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น นวัตกรรมด้านอาหาร สิ่งทอ พลังงาน สุขภาพ การแพทย์ การคมนาคม ตลอดจนแพลตฟอร์มดิจิทัล และนวัตกรรมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ โดยทั้งหมดล้วนผ่านการบ่มเพาะเรียนรู้แผนการประกอบธุรกิจและการต่อยอดผลิตภัณฑ์ในโครงการ TechBiz Starter ของ สวทช.
ผมเป็นสตาร์ทอัพทำเรื่องของสีย้อมธรรมชาติ ซึ่งเป็นสีจากไผ่ใช้ในเรื่องของการย้อมเส้นไหม ถักทอเป็นผืนออกมา เฉดสีจะเป็นไปตามสายพันธุ์ของไผ่ เอกลักษณ์ผ้าของเราก็คือกลิ่น จะมีกลิ่นจากไผ่ที่ยังติดอยู่บนผ้า
Product ของเราเราเรียกว่า Barriot ครับโรงงานทั่วไปเมื่อเอาไปใช้เนี่ยจะไปเชื่อมกับเครื่องจักรตรวจวิเคราะห์การใช้พลังงาน หรือตรวจสุขภาพของเครื่องจักรเป็นแพลตฟอร์มพื้นฐานที่โรงงานส่วนใหญ่น่าจะมีเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ตัวระบบของตัวเอง
ไม้เท้าอัจฉริยะเนี่ยครับสามารถทำอะไรได้มากกว่าพาคนไปจากจุดหนึ่งจนถึงอีกจุดหนึ่งได้ เช่น สามารถวัดความดันอัตราการเต้นของหัวใจ อุณหภูมิร่างกาย ออกซิเจนในเลือด ในกรณีที่ผู้สูงอายุล้ม ไม้เท้าก็จะมีการแจ้ง alert ไปหาผู้ดูแล ซึ่งข้อมูลทั้งหมดจะส่งไปหาผู้ดูแลผ่านแอปพลิเคชันเรา
Nomad ML เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการ train โมเดล AI กับชุดข้อมูลภาพ ซึ่งแอปพลิเคชันหลักก็คือระบบตรวจคุณภาพ แล้วก็ตรวจนับชิ้นงานอัตโนมัติในโรงงานสายการผลิตค่ะ เราจะเน้นใช้งานง่าย แล้วก็ราคาที่เป็นมิตรและคุ้มค่าค่ะ
บรรยากาศการ pitching ตลอดทั้งวันเป็นไปอย่างคึกคักก่อนมีการประกาศผลรางวัลในประเภทต่างๆ โดยในส่วนของรางวัล Best Innovation Award ผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ชุดทดสอบการฆ่าเชื้อในหม้อนึ่งความดันไอน้ำ พัฒนาโดยนักวิจัยจากศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ Nanotech สวทช ได้รับรางวัลเป็นทุนสนับสนุน 30,000 บาท อีกทั้งยังได้รับรางวัล Investor Award เป็นทุนสนับสนุนอีก 10,000 บาท
เนื่องจากปัจจุบันนะคะเรามีกฎหมายกำหนดให้ทุกโรงพยาบาลหรือทุกหน่วยงาน มีการตรวจสอบประสิทธิภาพหม้อนึ่งฆ่าเชื้อเป็นประจำทุกวัน แต่ว่าชุดตรวจในปัจจุบันเนี่ยต้องนำเข้า 100%นะคะแล้วก็มีราคาที่สูงมากนะคะทางเราจึงได้พัฒนาชุดตรวจราคาประหยัดนะคะมีความแม่นยำมันเป็นชุดตรวจใช้ละทิ้งนะคะเอาไว้ดูว่าการฆ่าเชื้อในแต่ละครั้งเนี่ยสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะคะก่อนที่จะดำเนินการต่อไป ดีใจมากเลยค่ะ ที่กรรมการได้เห็นคุณค่าของงานที่เราตั้งใจทำมาอย่างยาวนานค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจอย่างยิ่งค่ะ ที่จะผลักดันให้มันเป็นจริงได้ในอนาคตค่ะ
สำหรับโครงการ TechBiz Starter สวทช พร้อมร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรสนับสนุนผู้ประกอบการหน้าใหม่ดำเนินธุรกิจอย่างมีทิศทาง และขยายธุรกิจให้เติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
สวทชทำให้เรามองเห็นช่องทางเรื่องของการตลาดว่าเราจะเดินทิศทางไหนยังไง แล้วก็ดึงจุดเด่นของเราออกมา ให้เราเห็นว่าจุดเด่นของเราจริงๆคืออะไร
เราได้เรียนรู้ทั้งกระบวนการคิดเรื่องของ Product หรือในเรื่องของการทำการตลาด การวิเคราะห์ตลาด การหากลุ่มเป้าหมาย และแม้กระทั่งการเชื่อมโยงให้กับทางอุตสาหกรรมมาช่วยเหลือเราเนี่ยการที่ผู้ประกอบการเล็กๆเนี่ยที่จะเติบโตได้ในอุตสาหกรรมต้องมียักษ์ที่มาช่วย และสวทช เป็นยักษ์ใจดีที่เอามาช่วยเราได้ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับ
เราเป็นผู้ประกอบการที่เพิ่งจบจากมหาลัยมา ก็ยังไม่มีความรู้มากมาย แต่หลังจากมา TechBiz Starter แล้ว จากที่ไม่รู้ว่าจะลงตลาดได้เมื่อไหร่ วันนี้ผมกำหนดได้ว่าลงได้แน่นอนภายในครึ่งปีหน้า ซึ่งความมั่นใจมันก็มาจากการเข้าร่วมโครงการ
ในฐานะนักวิจัยเรารู้ว่าทำงานวิจัยคือทำยังไง แต่เราไม่เคยถูกสอนว่าการทำธุรกิจมันมีขั้นตอนยังไงต้องทำยังไง แต่ว่าในวันนี้เนี่ยหลังจากเรียนรู้กับโครงการเนี่ยทำให้เรากำหนดแนวทางธุรกิจของเราได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ดูเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพิ่มโอกาสความสำเร็จผลิตภัณฑ์ของเราด้วยค่ะ
TechBiz Starter เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ช่วยนักวิจัยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพื่อให้เราได้มีมุมมองนะคะ ว่าเราจะทำยังไงไปทางไหน เพื่อให้เราสามารถทำงานวิจัยได้ตอบโจทย์ภาคเอกชนมากขึ้นค่ะ
ก็อยากเชิญชวนนะคะคนที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจฐานนวัตกรรมเข้าร่วมโครงการ เพราะว่านอกจากจะมี สวทชนะคะในการที่ช่วยเติมเต็มความรู้ในการเริ่มต้นธุรกิจเชื่อมโยงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วเนี่ยเรายังมี partner ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน นักลงทุน หรือว่าภาครัฐอื่นๆ ที่เข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะ